ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้ชม พระมเหศวรของ คุณพี่นะครับเขามาให้ดูนะครับ เป็นบุญตามากเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็ จากการดูลักษณะแล้วนะฮะดูจากองค์พระนั่งสมาธิหัวเข่านะครับ แล้วนั่งบนฐานนะครับ แล้วก็ ใบหน้ากลมนะครับ แล้วก็ ดูรัศมีเนี่ยออกเฉียงๆนะฮะตีเป็นกุวังบัวนะครับผม ก็พระกุวังบัวชุดนี้นะครับ แตกกุออกที่วัดบ้านลาดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีประมาณปี 2510 กว่าๆตามประวัติกล่าวไว้ว่าสมัยก่อนคนจังหวัดพะเยานะครับ มาเที่ยวเมืองเพชรได้นำพระชุดนี้กลับไปจำนวนหนึ่ง ปรากฏว่านำไปบูชาติดตัวแล้วเกิดประสบการณ์มากมายนะครับ พอสืบกันไปจึงพบว่าเป็นชุดนี้แตกกุขึ้นที่วัดวังบัวบ้านลาดเพชรบุรี เข้าใจว่าคงมีโกจิอาจารย์รุ่นเก่าเมืองเพชรบุรีได้จัดสร้างขึ้น เอกลักษณ์ของพระกุ นี้นะครับ คือเนื้อชินเขียวนะครับ ชินเขียวชินอุทุมพรนะฮะและสัดส่วนพิมพ์ที่พบ หากเป็นหน้าเดียวหลังจะมียันทุกองค์ พระที่แตกกูออกมาจะมีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับผมมีพิมพ์ชินราชใบเสมา พิมพ์พระมเหศวร พิมพ์พระสังกัจจายนะครับ พิมพ์พระอุปคุตพิมพ์พระรอด พิมพ์พระปางลีลาเป็นต้นนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นพิมพ์พระมเหศวรนะครับผม แต่ดูหลังนะครับ หลังอันนี้จะเป็นมเหศวรนะครับสองหน้านะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่า นี่นะครับ มีพระนั่งนะฮะนั่งสมาธินะครับผม เราเห็นรัศมีชัดเจนนะครับผม แต่คราบกุนี่คือ ชัดเจนมากนะฮะชัดเจนมากนะครับผม ของปลอมทำไงก็ทำไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ทำไม่เหมือนฮะ ความเก่าโกงกันไม่ได้ฮะโกหกไม่ได้ครับผม ต้องขอบคุณพี่เอื้อนมากนะครับ ที่ นำพระองค์นี้มาให้ดูนะครับ เป็นบุญตาของผมจริงๆนะฮะ เกิดมาก็เพิ่งเห็นพระชินที่มีความสวยงาม ขนาดนี้นะฮะน่าครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยนะพระชินเก่าๆนะครับ กุวังบัวแต่ผมก็มีหนึ่งองค์นะครับ แต่ว่าไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดหัวใจด้วยครับ ขอบคุณครับ